สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พ่อล้วนก็ พัฒนาสระนะคะแม่ สระรก <laughs> พัฒนานะคะ นี่นะคะ สระผักบุ้งเต็มนะคะแม่ค่ะ ทั้งหญ้าทั้งผักบุ้งเลยนะคะ เต็มนะคะ อืมนะคะ มีปลาบ้างไหมพ่อล้วน มีปลาบ่ ปลาไม่อยู่กับหญ้าเลยบ่ หญ้าเต็มสระนะคะแม่แม่ เดี๋ยวจะเอาหญ้าออกนะคะ รกนะคะ อย่าบอกนะว่า มีปลาอยู่เลาะนั่น หญ้าพอถูกฝนนี้ก็เขียวสวยเลยนะคะแม่แม่ดูค่ะ สวยมากเลยนะคะ คือว่าน้ำลึกมากนะคะแม่คะบ่อลึกมากนะคะ ไหวไหมไหวไหมไหวไหม เอาไหวไหมได้หรือเปล่าลูกได้ไหม ลูกได้ไหมเอ่ย ลูกได้ไหมคะได้ไหมลูกอ่าได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้พยายามอะไรของลุง น้องลุงพยายามทำอะไรอยู่นี่ ไม่อยากลุกอยากนอนต่อเหรอคะ ได้ไหมเอ่ยโอ้ยน้องกว่าจะได้ได้ไหมอ้าว แกล้งเฉยแกล้งเลย พยายามอะไรอยู่คะหมูลุงไม่ยอมลุกสักทีเจ้าหมูอ้วน ฮะทางนี้ทางนี้แม่ทางนี้ ทางนี้ทีนึง ทางนี้โอ้ยติดติดติดโอ้ยโอ้ยดูค่ะ ดูก้นค่ะโอ้ย ทางนี้ทีนึงดูดูดูนางลุง <laughs> ติดอะไรนี่ ขายายสิติดนี่ฮะ ทางนี้ อ้าวหมู ทำให้ถูกท่านะหมูนะ เจ็บขานะ โอ้ยเนาะหมูรู้ทำเถอะ มันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยวหมูมันเคี้ยวหมูมันเคี้ยว มันเคี้ยวหมูเด้ง มันเคี้ยวมันเคี้ยว มันเคี้ยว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  มันเคี้ยวมันเคี้ยว อืม มันเคี้ยวหมู เอ้ย น้อยไม่ได้สนใจใครเลยแหละหมูน้อยนี่
ลุกมา
พ่อจะให้ทำอะไร
มา ใช้งานหน่อยมา ลุกมา
พ่ออย่าเพิ่งกลัวหนู
มา
พ่ออย่าเพิ่งกลัวหนู
กินเยอะแล้วทำงานหน่อยมา
ไม่พ่ออย่าเพิ่งกลัวหนูหนูไม่
มา ลุก
ว่าหนูจะทำงานหรือค่ะแม่แม่ว่าจะไปไหม
ลุก ลุก
โอ้ยเนาะ คนอ้วนก็ประมาณนี้นะคะแม่
กินเยอะแล้ว
โอ้ยดูกว่าจะก้าวได้เนาะ
มา มา
พ่อใช้หนูอีกแล้ว
มา
พ่อให้หนูทำอะไรนี่ หนูไม่ไปแล้วนี่ พ่อให้หนูทำอะไร โอ้ยเนาะ พี่พอใจล่ะ พี่พอใจล่ะ พี่พ่อลำเอียงเด้อนี่ใส่แต่หนู พ่อใช้งานหนูแล้ว ช่วยกันเพราะว่าต้องช่วยกันลูก
มา มา
พ่อให้หนูทำอะไรคะพ่อ
เก็บมา เก็บเก็บ เก็บ
ช่วยเลยช่วยเลยช่วยพ่อเลย
มา มาเร็ว มาเก็บมาเออเก็บมามาเก็บมาเก็บดึงนี่
อ่าว่าจะใช้หมูได้ไหมคะแม่แม่ ว่าใช้หมูอ้วนของเราลากได้ไหมคะแม่แม่นี่ค่ะ
มา มา
ลากได้ไหมเอ่ย
เก็บ
หมูจะลากได้ไหม
เก็บมามามาเก็บเก็บนี่เก็บนี่ เก็บ
อ่าว่าหมูจะทำไหมเก็บ
เก็บ เก็บ เก็บมามาดึงเก็บ
มาเร็วดึง
เก็บ
ดูค่ะ หมูจะทำงานไหมนี่วันนี้
เก็บมาเก็บ
ลุง
เก็บมาดึงมา
กินสมกินให้อ่าทำงานให้สมกับกินน้อย
นี่ มา มา
บอกว่าโคล้องคอดีไหมเนาะ
อ่ะมาเร็ว
ของคอเลยพ่อให้
มา มา มา
ไม่ทำนาแม่แม่
ทางนี้มา
โอ้ยเนาะคนเชียงใดคือขี้ขานคักเท่เนื้อให้งานเซย
ทางนี้มา มาเดินนะ หมุน หมุนเดินนะ เดิน
ได้บ่นอได้บ่นอ ให้ลากเบิ่งพอ บ่ลากนะ
มา เดิน เดินนะ กินหลายแล้วเฮ็ดงานแน่มา
เพราะว่ากินหลายแล้วเฮ็ดงานนี่
มาเดินนะ อ่ะ
สิได้บ่นอ
เอา
เนาะหมูของเฮาเนาะ
ดึง
สิเฮ็ดงานไหวบ่นอ
มา ดึงมา
ไหวไหมคะแม่แม่
มาเร็ว มา ดึง ดึง
ดึงโอ้ย
ดึง ดึงมาดึง
สำนั้นแหละพ่อเอ้ยคือสิบ่ไปหอไสดอก
ดึง
เบิ่งค่ะว่าเคลื่อนที่จักหน่อยเลยเอาได้อ่ะนิดนึงได้แล้วนิดนึงเอา
มาดึงมา ดึง
เอาแล้ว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 เด็กอ้วนแล้ว
ดึงมา
ได้ไหมเอ่ย
ดึง
ได้ไหม
ดึงมาดึง
โอ้ยเนาะ
มา มา มา
ได้บ่ได้บ่
ใหญ่จะโตแห้งบ่มีเลยมาดึง
หืม
มาดึง ดึงมา
โอ้ยบ่ไหวดอกพ่อเขาว่า หนูบ่มักเฮ็ดงานไม่พอ
มา ดึง มา ดึงมา
คือบ่ขยับจักหน่อยเลย
มาโอ้ มาเร็วมา มามาดึง
เอาแล้วคนเก่งแล้วเอาเอาโอ้ย
ดึง
เอา เอาลุ้นนะแม่แม่ลุ้นเอาโอ้ย
มา
เอาลุงแล้วลุง เร็วได้ขึ้นมานิดนึงแล้วลุงเร็วนี่ขึ้นมานิดนึงแล้วเอาเร็ว โอ้ยขยับแล้วขยับแล้วเอาแล้วลุงแล้ว
มา มา
ลุงใส่หัว
โอ้ยบ่ไหวเลย สาวขี้ข้าน
ไป กลับคืน
โอ้บ่ยอมเฮ็ดงานเลย
บ่เฮ็ดบ่งานนี่
มาไปกินกันเด้อ
ไปก็เป็นคิวของพี่พอใจนะคะหมูอ้วนกลับมาอยู่หลักแล้ว ให้พี่ทำบ้าง ให้พี่ทำบ้าง มาดูว่าพี่พอใจจะทำงานได้ไหมคะแม่แม่จะช่วยพ่อได้ไหมคะ
เก็บมา เก็บมาเก็บ
มาดูพี่พอใจของเรานะคะแม่แม่ ว่าจะไหไหวไหม
มา มา เก็บมาเก็บ
อ้าวอันนี้ก็คือกันบ่นี่
เก็บเออเก็บมาเก็บมาเก็บ เก็บเก็บมา
ลูกสาวพ่อหลวงที่ใส่ได้บ่นอสวัสดีค่ะแม่แม่พันว่า
นี่ เก็บมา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 เก็บเออมาเก็บ เก็บ
เก็บมาลูกเก็บเก็บ
เก็บเลยเก็บ เก็บมาเก็บ เก็บมามาเก็บ มาเก็บนี่
ไปเอ้ยนั่นลูกสาวพ่อหลวงเป็นจังได
อ่ะ ใส่แห้งเบิ้งสันถอย ถอย มามาเอา มา มาเบียนะ
สิได้บ่คนนี้
อ่ะ ดึง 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 ดึง
เอาดึง
ดึง
โอ้ย
ดึง ดึง
บ่ไหวเสือกเลื่อนแล้ว
โอ้ยมา มาไหมไหม
ไหม
เอาไหมไหม
ใส่ได้บ่เนาะลูกสาวเฮานี่เนาะ ลูกสาวเฮาสิใส่ได้บ่เนาะ
มันเป็นสาว สาวกินด้วยกันมั้งถอยถอย ถอย ไปมา
ไปถอยกันลูกถอยกัน เออเออน้องพอใจนะคะแม่เอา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 น้องพอใจ
ถอยถอย
ถอยอยากไปกินข้าวแต่มองกินด้วยนะได้ขึ้นมาได้เยอะแล้วนะคะแม่แม่
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบได้แล้วมา มา
เอาเร็วเร็วเร็ว
ไปพี่ไปพี่
ได้แล้วได้แล้ว
เห็นไหม เห็นไหม มา
ลูกสาวใหญ่เด้อค่ะแม่แม่นี่ลูกสาวใหญ่
มามาถอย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 มา ถอยมา ทางพี่มา
ลูกลูกพี่พอใจน่าจะได้ไหมคะแม่แม่ เอาเร็วเร็วแล้วพี่พอใจเอาเร็ว เร็วเอาเอา
ฮึบมามามา
ดูเก่าขึ้นมาแล้วนะคะแม่แม่เริ่มขึ้นมาแล้ว เอาเอาลุ้นลุ้นนะแม่ เอ้ยจะไปหาแต่มึงกินอะไรพวกนี้
ถอยมา
เป็นจังไหนสิคือบ่ล่ะพ่อ ลูกเจ้านั่นคือบ่ เขาว่าโอ้ยพ่อให้เฮ็ดหยังบุไก่เต้นไข่แน่อยู่ดอกเขาว่า หนูมักงานแบบนี้ได้พ่อเขาว่า เอาอีกรอบนึงนะคะแม่แม่เอาเอาเอาพี่พอใจแล้วโอ้ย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  ได้แล้วขึ้นได้แล้วพี่พอใจอีกนิดนึงนิดนึงพี่พอใจโอ้ยโอ้ย
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไกลไกลขึ้นแล้ว เอาไหมไหมไหม
ขึ้นแล้วพี่พอใจขึ้นแล้ว
เอาไหมไหม เอาไหม เออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นมาได้แล้วพี่พอใจ
อ่ะ โอ้บ่เปลืองบ่เปลืองอันนี้ตัวนี้บ่เปลืองเขาตัวนี้ เอาเนี่ยหาถอยมา มา อ่ะเออ
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เออเฮ็ดงานเฮ็ดงานได้ตัวละ
สวัสดีค่ะก่อนค่ะว่า
มามา อ่ะอ่ะ
เอาละค่ะพี่พอใจลูกโอ้ โอ้ขึ้นแล้วนะคะแม่แม่โอ้โห พี่พอใจของเรานะคะแม่แม่ โอ
ได้แล้วได้แล้ว
้ ได้แล้วเอ๊เก่งเก่งเก่งละ สวัสดีค่ะก่อนอ่ะแค่นี้ก็ได้เอาสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะสวยๆเร็ว
โอ้เก่งตัวละนี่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 เบิ่งผลงานเจ้าของนี่
ใช่
โอ้นี่
เห็นบ่
นี่
สวัสดีค่ะ
ลากขึ้นมาได้เลยนี่โอ้เก่ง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 
เอาสวัสดีค่ะก่อนแล้วลูกสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
เออ
เด่นตบท้ายนิดนึงในเห็ดเห็ดได้บ่
มาฮะ
เห็ดได้บ่
เมื่อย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 
เมื่อยบ่เห็ดบ่
งานเมื่อย
งานเมื่อยซ้ำนี่แหละป่ะ ปล่อยให้กินยาคือสิไปอีกดอก ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะฝากน้องรุ่งน้องพอใจด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่การให้การสนับสนุนครอบครัวของน้องรุ่งน้องพอใจตลอดมานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ